สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับคุณจารุพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณพีรพัฒน์และสวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ
วันนี้ก็บ่ายวันพฤหัสบดีที่ 13 สิงหาคม 2563 นะครับก็แน่นอนเรื่องของการ ประกาศวันหยุดนะฮะเพิ่มเติมใช่ไหมฮะตกลงเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นวันที่ 4 และนะครับใช้คำว่าและท่านผู้ฟังมีบางท่านบอกว่าเอ้าทำไมไปเขียนว่า4ถึง7แล้วจะหยุดเขียนว่า4ถึง7ทำไมในเมื่อ5กับ6มันหยุดอยู่แล้วเสาร์อาทิตย์
เดือน และวันที่ 7 ค่ะ ค่ะ
แตกต่างกันนะคำว่าและกับคำว่า
ใช่ ทั้งหมดใช่ไหม <laughs> อ๋อคำว่าและจนถึง
<laughs> จนถึ ง 4และ7นะครับก็เลยกลายเป็นหยุด4
สรุป
5 6 7ไปโอ้โหเมื่อกี้เข้าไปใน
ค่ะ
Facebook โอ้โหคุณจารุพันธ์จองเที่ยวกันแล้วอ่ะ
ก็เนี่ยแหละค่ะ รัฐบาลเขาก็สนับสนุนให้คนได้ไปท่องเที่ยวกันนะคะ
<laughs> ครับ ดีฮะเอาละครับเดี๋ยววันนี้ช่วงแรกของรายการเราช่วงเล่าข่าวจะไปพูดคุยกันหน่อยเรื่องของดัชนีรัฐบาล อิเล็กทรอนิกส์ของไทยนะครับก้าวขึ้นสู่อันดับ3ของ ASEAN แล้วก็ขึ้นเป็นอันดับที่57ของโลกแล้วนะครับแปลว่าอะไรพูดคุยกับคุณอัจฉรินทร์
ค่ะ
พัฒนพันธ์ชัยปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณอัจฉรินทร์ครับ
สวัสดีค่ะพี่รพัฒน์ค่ะ
ครับ ครับขอเป็นความรู้เลยครับดัชนีรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์แปลว่าอะไรครับเอาแบบชาวบ้านนะคุณอัจฉรินทร์
อันนี้เนี่ยมันเป็นการสำรวจของ สหประชาชาตินะคะเรื่องของ
<laughs> ครับ
ความพร้อมหรือประเมิน
อ๋อ
บริการของภาครัฐของแต่ละประเทศนะคะว่าการให้บริการ
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ครับ
จะมีการ ประเมินกัน2 ปีครั้งนะคะซึ่งปีนี้ก็ได้ประกาศไปเมื่อเดือนมิถุนายนค่ะ
ครับ ครับซึ่งพอจะมีรายละเอียดไหมว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่เอามาใช้เป็นดัชนีเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะในดัชนีที่เขาดูเนี่ยจริงๆมี3ตัวนะคะคือดัชนีรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ดัชนีการมีส่วนร่วมทางอิเล็กทรอนิกส์ของประชาชนแล้วก็ดัชนีการให้บริการออนไลน์
ครับ
ของรัฐบาลท้องถิ่น วันนี้เนี่ยเรามาดูตัวแรกกันละกันดัชนีรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาดูจากปัจจัย3ตัวนะคะ
3ตัวนะครับ
ตัวแรกสุดเนี่ย ก็ตัวแรกสุดก็คือว่าภาครัฐเนี่ยมีการให้บริการออนไลน์มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ออนไลน์ฮะ
Online Service Index นะคะ
ครับ
อันที่2ก็คือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมนะคะว่าของประเทศไทยเรามีความพร้อมคือมีคนเข้าใช้ได้มากขึ้น
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็น อินเทอร์เน็ตนะคะมือถือโทรศัพท์พื้นฐานอะไรพวกนี้นะคะ
ครับ
และส่วนที่3ในเรื่องของรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ก็คือเรื่องของ ทุนมนุษย์นะคะเรื่องของว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาคนนะคะให้มีความรู้ด้าน
ทุนมนุษย์
เทคโนโลยีสารสนเทศไอทีอะไรน้อยแค่ไหนนะคะค่ะซึ่งในปีนี้ต้องบอกผลก่อนว่าในปีนี้ซึ่งเขาบอกแล้วเขาวัดกัน2ปีครั้งที่ประกาศเนี่ย
ครับ ครับ
ในปีนี้เราได้เป็นอันดับที่57นะคะ
57
จากเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยที่ได้73ก็คือดีขึ้น16ตำแหน่งค่ะ
โอ้ เยอะเลยนะฮะเยอะเลย
ใช่ค่ะดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
ครับ
เราเป็น57จาก193ประเทศทั่วโลกนะคะก็ดีขึ้น16ตำแหน่ง
ครับ
เพราะอะไรที่ดีขึ้นต้องบอกเลยค่ะว่าปัจจัย2ปัจจัยแรกก็คือการให้บริการทางออนไลน์ของภาครัฐเนี่ยนะคะกับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเราเนี่ยมีการขยายตัวมีการพัฒนาอย่างดีมากนะคะเขาให้เป็นคะแนนแต่ละปัจจัยเนี่ยคะแนนของบริการภาครัฐเนี่ยเราเคยได้อยู่ที่ 0.63 ก็ตีซะว่า 63% แล้วกันตอนนี้ก็เป็น
อ่าครับ
9% ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ กระโดดสูงขึ้นมากนะคะเพราะเขาดูอะไรมั่งในพวกนี้ตัวอย่างนะคะเรื่องของการบริการ
ครับ ฮะ
online service ของภาครัฐเนี่ยเช่นบริการทางด้านสาธารณสุขนะคะเช่นบริการในเรื่องของการให้สวัสดิการสังคมนะคะเล่นเรื่องของการให้การศึกษานะคะแม้กระทั่งเรื่องของกิจการหรือกิจกรรมทางกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ย
ครับ อืม
เราก็มีการพัฒนาอย่างมากนะเรื่องของสวัสดิการสังคมท่านก็คงรู้ว่า
ครับ
อย่างเช่น สวัสดิการเรียนเอาก่อนปีนี้นะคะเพราะว่าวัดปีที่แล้วนะคะอย่างเราเริ่มมีเรื่องของ
ฮะฮะ
เบี้ยเขาเรียกนะ
เบี้ยผู้สูงอายุฮะ
ราย ได้น้อยอะ
อ๋ออ๋อผู้มีรายได้น้อยอ่าครับ
ค่ะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเห็นไหมคะก็ใช้เป็นบัตรเลยเงินเข้าทุกต้นเดือน300
อ่าครับ
บาทเอาไปใช้ที่ร้าน
อ๋อประเมินด้วยเหรอฮะอันนี้อ๋อ
ได้เลย ไม่ค่ะอันนี้เป็นลักษณะหนึ่งของคำว่า
อ๋อเป็นลักษณะหนึ่งอ๋อ
บริการสาธารณสุขแล้วก็บริการสวัสดิการสังคม
ครับ
นะคะเนี่ยปัจจัยที่เขานั่นเลยค่ะ บริการทางด้านสวัสดิการสังคมบริการทางด้านสาธารณสุขบริการทางด้านการศึกษาบริการทางด้าน
ครับ
ความยุติธรรมนะคะซึ่งสาธารณสุขก็ชัดเจนนะคะอันนั้นว่า
อืม
โรงพยาบาลหลายแทบทุกโรงพยาบาลใหญ่ๆมีเว็บไซต์มีเป็นไลน์ด้วยนะคะเดี๋ยวนี้ค่ะสามารถจะเช็ค
ฮะ จองคิวได้เลยล่วงหน้า
มีเตือน ใช่
อืม
มีเตือนเน้นมาว่าได้เวลาตรวจแล้วจะเลื่อนนัดไหมอะไรไหม พวกนี้ค่ะก็เป็นปัจจัยอันนี้นะคะส่วนเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้าน
ครับ
โทรคมนาคมนี่เราก็เพิ่มขึ้นมากนะคะซึ่งอันนี้ก็ไม่คงไม่แปลกใจนะคะเพราะว่าอันนี้นโยบายของรัฐบาลเองก็ได้มีการลงทุนในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะมากค่ะเรื่องของพื้นที่ที่ไม่มีผู้ให้บริการในเชิงพาณิชย์เพราะว่าเป็นพื้นที่ห่างไกลอะไรรัฐบาลก็ลงทุนนะคะ
ฮะ อืม ครับ
เอา โครงข่าย network ไปถึงทำให้ทุกคนสามารถจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตก็ได้โครงข่ายมือถือสัญญาณมือถือของเราก็ ครอบคลุมทั่วประเทศแล้วอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ดังนั้นสองตัวเนี้ยทำให้เรากระโดดขึ้นมา ส่วนตัวที่3ในเรื่องของดัชนีรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เรื่องของทุนมนุษย์เนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าอันนี้เนี่ยเราทรงๆค่ะ
ตรงตรงอืม
แปลว่าเราที่เราได้เพิ่มมา16เนี่ยยังไม่ได้เป็นที่ตัวนี้เลยนะคะเพราะว่าปัจจัยนี้เนี่ยเรื่องของ
ครับ
องค์ความรู้การเข้าถึงเนี่ยอันนี้เรายังทรงๆอยู่เท่าเดิมนะคะ
อืม
ไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ว่าขณะนี้ทั้งสองปัจจัยแรกเนี่ยก็ทำให้เราขึ้นมาเป็นอันดับ16แล้วก็เป็นอันดับ3ของ ASEAN ค่ะ
ครับอันดับสามเหรอฮะรองจากอะไรครับสิงคโปร์
สิงคโปร์มาเลเซียค่ะ
ครับสิงคโปร์นี่ถ้าพูดอย่างตรงไปตรงมาเขามีความได้เปรียบที่ขนาดของประเทศเขาด้วยไหมฮะขนาดประชากรด้วยอะไรด้วย
ใช่ ค่ะขนาดประชากรด้วยแล้วก็ด้วยความที่รัฐบาลเขาเนี่ยประชากรแค่5 ล้านกว่าทุกคนมี
โอ้ กรุงเทพเลย
ระดับที่เท่ากัน ค่ะระดับที่เท่ากันนึกออกไหมคะฉะนั้นเขา
<laughs> นึกออกฮะ
ใช้คำว่าe-citizen แหละค่ะเขาไม่พูด
e-citizen
government นะครับเพราะทุกคนจะต้อง
ครับ
ใช้แต่อินเทอร์เน็ตในการทำอะไรต่ออะไรเขาเรียกเป็น e-citizen เลยอย่างนี้
ฮะง่ายเลยอืม
นะคะแต่ว่าเราก็ถือว่าเรามีการพัฒนาขึ้นมาเยอะนะคะ
ครับ
ส่วนเดนจะขอพูดอีก2ตัวนะคะที่เขาวัด
เชิญเลยฮะ
จริงๆแล้วเขาวัด3ตัวนะคะทุกปีอีก2ตัวก็คือเรื่องของดัชนีการมีส่วนร่วมทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ครับ
หมายความว่าอะไรมั่ง หมายความว่าประชาชนเนี่ย มีส่วนร่วมนะคะในการที่จะกำหนดทิศทางหรือการติดตามการทำงานการรับฟังหรือการให้ยื่นข้อร้องเรียนนะ
อืม
เนี่ยตรงตามที่ UN ก็เขียนเลยค่ะ
ครับ
นะคะการร่างกฎหมายอะไรพวกนี้ ส่วนร่วมโดยใช้ทางอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นอันนี้ก็เราก็กระโดดมา31อันดับเลยนะคะ
ครับ
จากอันดับที่82เมื่อ2ปีที่แล้วมาเป็นอันดับที่51นะคะในปีนี้นะคะก็คงนึกภาพออกนะคะว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยฉันเชื่อว่าถ้าใครจำได้ช่วง6162ที่เราทำกฎหมายกันเยอะแยะในสภาเรามีการรับฟังนะเรามีการเปิด
โอ้ อืม
ร่างกฎหมายทุกฉบับเนี่ยจะมีการขึ้นเว็บไซต์นะมีการให้ความเห็นนะคะมีเรื่องของ เรื่องร้องเรียนก็เช่นเดียวกันขณะนี้ในเรื่องร้องเรียนแต่ก่อนก็เป็นศูนย์ดำรงธรรมใช่ไหมก็มีศูนย์ดำรงธรรมออนไลน์มีGCC
ครับ
นี่เราก็ GCC 1111 นี่ก็มีทุกช่องทางนะคะจะ
ฮะ
Facebook เว็บไซต์นะคะแม้กระทั่งเรื่องของงบประมาณรัฐเนี่ยทุกโครงการจะขึ้นจะประมูลจะอะไรก็ต้องขึ้นเว็บไซต์ขึ้นอะไรหมดใช่ไหมอันนี้ประเทศไทยเราก็ทำมาระยะหนึ่งนะคะแล้วก็จะเห็นว่ายิ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความคิดเห็นทางการร่างกฎหมายการอะไรพวกนี้ซึ่งก็เป็นไปตามที่
อืม
UN เขาดูเนี่ยเราก็ทำให้มันมี ส่วนร่วมทางอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นนะคะอันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้เรา สูงขึ้นมาในหัวข้อเรื่องความมีส่วนร่วมทางอิเล็กทรอนิกส์ถึง31ขั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ อีกตัวหนึ่งจะมีเรื่องของการดัชนีการให้บริการภาครัฐออนไลน์ระดับท้องถิ่นค่ะอันนี้
อีกตัวหนึ่งอืม
ระดับท้องถิ่นนะคะ ก็เพราะว่าบริการภาครัฐเนี่ยเราคงชัดเจนเมื่อกี้เด่นพูดนะคะว่าทุกอย่างตอนนี้ยิ่งมีปีนี้มีโควิดเนี่ยจะเห็นว่าให้บริการออนไลน์แต่เขาก็มีการวัดระดับท้องถิ่นเลยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเรายังไม่ขยับขึ้นนะคะ
ครับ
แต่เน้นก็เชื่อว่านะคะยิ่งมีโควิดมาแล้วเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยในระดับท้องถิ่นคือระดับเทศบาลระดับจังหวัดระดับอบต.นะคะอีกหน่อยคงจะเริ่มให้บริการทางออนไลน์เหมือนหน่วยราชการหลักๆนะคะ
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นภาพรวมค่ะ
อ๋อกลับแสดงว่าโควิดแหมจะบอกก็ไม่มีผลมันก็ไม่ได้นะเพราะคนรู้จักมากขึ้นว่าต้องยังไงก็ต้องติดต่อกับภาครัฐทางโลกออนไลน์เป็นหลักด้วยในสมัยก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะซึ่งถามว่าทำไมสองตัวโดยยิ่งตัว ดัชนี รัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เราถึงขึ้นนะคะเดนคิดว่าอันเนี้ย มาจากนโยบายรัฐบาลชัดเจนไม่ได้เกิดจาก2 ปีนะคะเรา
ครับครับ
ทำงานมาที่
ต่อเนื่องนะฮะอืม
ผลักดันให้ประเทศไทยใช่ค่ะให้มีการเป็นเรื่องของ เศรษฐกิจดิจิทัลแล้วก็สังคมดิจิทัลนะคะถึงได้มีปรับเปลี่ยนบทบาทกระทรวงเนี่ยที่รัฐบาลผลักดันเนี่ยก็เรียนว่าสัก4
ครับ
ปีได้แล้วนะคะตั้งแต่ปี
ครับ
59 ที่มีโครงการเลยที่ชัดเจนนะคะมีการบังคับภาครัฐห้ามขอสำเนาบัตรประชาชนนึกออกไหมคะทุกคนจะต้อง ดึงข้อมูลจากหน่วยราชการกันเองหรือ
อันนี้ชอบมากชอบมาก
ใช่ค่ะยื่นบัตรประชาชนอย่างเดียวคุณไม่ต้องกรอกอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่องานได้พวกนี้ค่ะอันนี้
ครับ อืม
เป็นนโยบายที่ทำไมเราถึงได้มีตัวเลขอันนี้วันนี้เดนคิดว่าหนึ่งมาจากนโยบายภาครัฐที่ชัดเจนอันที่สองก็คือมาจากการลงทุนในเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน
ฮะ ครับ
ของภาครัฐที่ชัดเจนมากทางด้านดิจิทัลนะคะกระทรวงเราก็รับภารกิจมาหลายเรื่องอย่างที่เรียนไม่ว่าจะตั้งแต่เหมือนสร้างถนนเลยก็คือตัวโครงข่ายไฟเบอร์นะคะก็สร้างนะคะมีการสร้าง
ครับ
แอปนะคะหรืออะไรให้ประชาชนเข้ามาตรวจสอบได้ท่านคงรู้เมื่อสัก2
อืม
ปีที่แล้วท่านคงจำได้มี ทาง แอปตัวหนึ่งหรือที่ว่าภาษีไปไหนจำได้ไหมคะ
ฮะฮะคุ้นๆอยู่ฮะครับ
ภาษีไปไหนเนี่ยจะบอกรายละเอียดเลยเพราะว่าพูดง่ายว่าเงินที่เข้ามาเป็นภาษีของรัฐนะคะ3 ล้านกว่า 3.3 ล้านล้านต่อปีเนี่ยมันเอาไปใช้ทำอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ก็ยังอยู่นะคะ
อ๋อ
จะเห็นว่าอันเนี้ยมันเป็นลักษณะของข้อมูลพวกนี้ค่ะมาจากการสืบเนื่องของนโยบายรัฐนะคะ
ครับ
ทั้งการลงทุนทั้งในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทั้งในเรื่องของการพยายามให้ข้อมูลแก่ประชาชนมากขึ้นผ่านระบบดิจิทัลเนี่ยค่ะ
อืม ครับเพราะฉะนั้นคนก็จะรู้หมดอยากรู้อะไรก็เข้ามาทีนี้ว่าปีนี้เดือนนี้เดือนอะไรในเดือนสิงหาคมนะครับ เราจะมีทิศทางยังไงต่อจากนี้ไปคุณอัจฉรินในการที่จะพัฒนาเน้นไปที่การเป็นรัฐบาลgovernment e-government เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะอันนี้เราก็จะพยายามทำอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ครับ
การให้บริการเนี่ยยังมีอีกหลาย
ใช่ใช่
บริการนักนะคะที่อีกหลายหน่วยงานที่ยังจะต้องเพิ่มมากขึ้นไป อย่างที่เรียนค่ะว่าถ้าไม่มีโควิดเนี่ยทุกคนอาจจะไม่รู้สึกว่า ฉันขอไม่ไปที่สถาน ราชการอันนี้ได้ไหมฉันขอเนี่ยอยู่บ้านฉันขอยื่นอะไรได้ไหมแต่ว่าเพื่อความสะดวกนะคะเพื่อลด
ฮะ
ค่าใช้จ่ายด้วยแล้วก็รวมทั้งเรื่องถ้ามีสถานการณ์แบบโรคติดต่อแบบนี้การให้บริการที่ผ่านออนไลน์ได้จะมีมากขึ้นไปอีกนะคะฉันเชื่อว่าในหลายๆอันที่ยังไม่ได้มีนะคะเพราะเราต้องติดต่อหน่วยราชการเยอะอันนี้ก็เป็นนโยบายรัฐที่ชัดเจนอันที่สองการที่จะใช้
อืมครับ ครับ
การทำมาหากินแล้วกันนะคะแต่การทำงานเนี่ยนะคะอย่างหน่วยงานภาครัฐเองพอมีโควิดเนี่ยทางกระทรวงถึงจะต้องรีบออกไอ้ตัวกฎหมายมารองรับให้มีการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ท่านก็คงเห็นนะคะในเรื่องของการให้ทำงานจากบ้านได้
ครับ ฮะ
เป็นบริษัทฝรั่งเขาก็คงทำมานานแล้วแต่เอ๊ะราชการล่ะจะยังไงนะคะรวมทั้งเรื่องของช่องทาง จะใช้ แอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มอะไรจะทำมาหากินโดยไม่ต้องไปนั่นนะคะค้าขายออนไลน์อะไรแบบนี้อันนี้เราก็ส่งเสริมรัฐบาลส่งเสริมมาตลอดนะคะเรียนเชื่อว่าอันนี้จะมีมากขึ้น
ครับ อืม อืม
ถ้าเราไม่ว่าจะเป็นกฎหมายมารองรับนึกออกไหมคะเราหาแพลตฟอร์มที่ได้มาตรฐานมาเพื่อให้ทุกคนใช้เนี่ยนะคะ
ครับ
อะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ
อืมครับอ่ะก็เดี๋ยวดูต่อแต่ที่แน่เกิดประชาชนต้องปรับตัวตามด้วยใช่ไหมฮะหรือยังไงครับ
ถูกต้องค่ะเรียนขอแนะนำเลยค่ะว่าประชาชนนะคะต้องปรับตัวตามค่ะ
ครับ
อันแรกที่สุดก็คือท่านจะต้องศึกษาในเรื่องของประโยชน์แล้วก็ภัยคุกคามนั่นขอตรงอันที่สองเลยนะคะ
ครับครับดีฮะ
ก็การเข้าไปใช้สื่อออนไลน์ต่างเนี่ยไม่ว่าจะการซื้อของออนไลน์ซึ่งตอนนี้ทุกคนจะติดนิสัยซื้อของออนไลน์ละ
ภัยคุกคามอืม ครับ
การซื้อของออนไลน์เนี่ยสินค้านั้นได้มาตรฐานหรือเปล่า
อืม
ถ้าเป็นอาหารก็เอ๊ะอาหารได้อย.ไหมหรือว่าเป็นพวกยาเนี่ยนะคะอาหารยังไม่เท่าไหร่พวกยาพวกอะไรที่ขายกันอยู่ในออนไลน์เราไม่เห็น ข้อมูลต้องขอดูข้อมูลที่เขาได้อย.เลขที่อะไรไหมทั้งหลายแหล่นึกออกไหมหรือการไปซื้อของหรือการล่อหลอกฝากเงินนะช่อฉนแบบนี้ก็มีเยอะมากค่ะนี่คือเดนอยากจะบอกว่าทุกคนเนี่ยจะอยู่ในโลกที่ออนไลน์มากขึ้นแต่เดนอยากให้ทุกคนตระหนักถึงภัยคุกคามนะคะฉะนั้นแล้วการที่จะไปใช้บริการออนไลน์ที่ถ้าเป็นบริการออนไลน์ของภาครัฐเนี่ยเดนเชื่อว่าไม่
ครับ เออ ครับ
เราป้องกันพวกนี้แหละแต่อย่าลืมว่ามีแฮกเกอร์นะคะหรือมีปลอมนะคะจำได้ไหมชิมชอบใช้ก็มีคนหน้าปลอม
อ่าจำได้จำได้พยายามพยายามอยู่
ชิมชอบใช้เรา dot อะไรเขาจะ .org ใช้ชื่อเดียวกันอะไรแบบเนี้ย พวกแบบนี้ค่ะที่ถามว่าประชาชนเนี่ย ขอให้ระมัดระวังแล้วก็พยายามหาความรู้นะคะแล้วก็พยายามตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะนั่นใช้บริการออนไลน์ทั้งหลายนะคะ
ครับ อ๋อซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นต้องติดต่อกับภาครัฐโดยตรงถ้าสงสัยก็ถามเจ้าหน้าที่รัฐก็ได้นะเพื่อความสบายใจ
ใช่ค่ะเข้าเว็บไซต์ดูได้ค่ะดูก่อนนะเข้าเว็บไซต์ดูแล้วก็เข้าลิงก์จากเว็บไซต์ของภาครัฐเนี่ยจะมั่นใจกว่านะคะแบบ
นะฮะอืม ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยากให้เพราะว่าภาครัฐจะให้บริการมากขึ้นเยอะค่ะ
อ่าดีกว่า ใช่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 ครับ
แต่ว่าภัยคุกคามมันอาจจะตามมาได้
ต้องติดตามกันเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอัจฉรินทร์พัฒนพันชัยนะครับปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับแหมฟังแล้วก็น่าสนใจผมชอบอีตรงที่ว่าไปติดต่อราชการแล้วไม่ต้องพกบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยคุณจตุพันธ์จำเลขบัตรตัวเองได้ไหม
ค่ะ <chuckles> จำได้
แต่จริงป่ะ
จริง
หายากนะ
อืม
<laughs> เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีคนน้อยคนที่จำได้ผมเคยไปธนาคารแห่งหนึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันบังเอิญมันต้องใช้ตังค์พอดีก็เลยบอกเขาว่า
ค่ะ
ขอ แจ้งหมายเลขบัตรประชาชนอย่างเดียวได้ไหมบัตรประจำตัวไม่ได้เอามาเขาก็บอกเอาลองดูเราก็บอกไปปุ๊บ13หลักเป๊ะปรากฏมันขึ้นมาปุ๊บเลยเบิกเงินได้ฮะ
อืม เลขบัญชีเนี่ยก็ยากนิด
เอาให้เป๊ะนะเอาให้เป๊ะท่านผู้ฟังครั้งเดียวนะฮะครั้งเดียวให้ผ่านเลย
ค่ะ
เอาละครับนี่ก็เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าคุณจตุพันธ์ครับช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินนะครับ
ค่ะเล่าสารโดยธนาคารออมสินนะคะในวันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องที่กระทรวงสาธารณสุขนั้นเขาหนุน หน่วยงานท้องถิ่นค่ะพัฒนาระบบส่งเสริมสุขภาพดูแลผู้สูงอายุระยะยาวรองรับสังคมผู้สูงวัยค่ะพูดคุยกับนายแพทย์อรรถพลแก้วสำริดรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินค่ะ
ครับส่วนข่าวประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้เราขออนุญาตงดกิจกรรม1วันนะครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะข่าวประชาสัมพันธ์ทิ้งท้ายกันในช่วงนี้นะคะธนาคารออมสินค่ะเปิดให้กู้สินเชื่อช่วยประชาชนที่มีรายได้ประจำรอบ 2สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ให้กู้รายละไม่เกิน 50,000 บาทดอกเบี้ยร้อยละ 0.35 ต่อเดือนค่ะผ่อนชำระ 3 ปีสามารถใช้บุคคลหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันก็ได้ค่ะเพียงมีอายุ 20 ปีขึ้นไปสัญชาติไทยมีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนแล้วก็สามารถติดต่อได้โดยผ่อนคลายเงื่อนไขใช้สลิปเงินเดือนย้อนหลังเดือนเดียวเท่านั้นและใช้ statement แค่ 3 เดือนค่ะเปิดให้ยื่นเรื่องผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th เริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะจนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 นี้ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นะครับสักครู่ครับ